อะไรคุณใช้1 ต่อ 100,000คุณขัดรัฐธรรมนูญตัวเองไหมแล้วคุณจะไปศาลได้ยังไงแบบนี้ ทำไมไม่พูดไม่มีใครพูดกันเลยฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลไม่เคยออกมาพูดเลยมีแต่ประชาชนค่ะที่ออกไปตามล่าข้อมูลในกัมพูชาตอนคุณวิระคุณราตรีถูกจับในสุดเราไปเอารัฐธรรมนูญของกัมพูชาที่รู้ว่าใช้1 ต่อ 100,000แล้วถึงเอามาเผยแพร่กันนะคะ นอกจากพูดว่าพื้นที่ของฉันไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะ พื้นที่มีทับซ้อนอะไร นะ นี่ใช่ไหมคะที่ไม่ได้เป็นคน เรียกว่าอะไรอะ ยืนยันความถูกต้องของเขตแดนที่ปรากฏเลยนะคะ กัมพูชา คือนอกจากนั้นนะ คือเรื่องนี้ยังคิดมากเลยว่ารัฐบาลไทยทำอะไรบ้างนะคือนอกจากออกมาพูดเรื่องพื้นที่ทับซ้อนแล้ว ยังไม่ให้ความสำคัญเรื่องของการข้อสงวนสิทธิ์อย่างที่ท่านอาจารย์สมปองได้พูดไป นะคะ ไอ้สมุดปกขาวเล่ม2ของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยที่ทำในสมัย นายกอภิสิทธิ์นะคะ ทำในสมัยคุณอภิสิทธิ์คุณประชาธิปัตย์ นะคุณรักษาหน้าแต่คุณไม่รักษาดินแดน
อืม
นะคะ ทำออกมาแล้วรัฐบาลปัจจุบันก็ใช้ต่อค่ะ
เป็นงานวิจัยที่เขาเรียก 7.1 ล้านนะใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึง 7.1 ล้านค่ะ
ยัง
ยังค่ะนี่ทำโดย กระทรวงการต่างประเทศนะคะตรงนี้ลงว่าธันวาคม 2554 แต่ว่าเอามาให้พวกเราดาวน์โหลดกัน เมื่อต้นมกราคม 55 นะในนี้เนี่ยไฮไลท์ของเรื่องไม่อยู่ที่เรื่องของการสงวนสิทธิ์เลย นะคะแต่ไปอยู่ที่เรื่องของ MOU 43 เรื่องของการเดินหน้าไปสู่อาเซียนนะคะเรื่องของ เดี๋ยวจะพูดต่อไปเรื่องของ เหมือนเป็นไอ้ พื้นที่รอบปราสาท นะคะที่ไปตีความว่าได้คืนไปแล้วแม้ศาลโลกจะไม่ได้ตัดสินแต่ฉันคืนไปแล้วตามคำสั่ง ของตามคำพิพากษาของศาลโลกเมื่อคุณคืนไปสมัยนั้นคุณก็ต้องเอามาอ้างในสมัยใหม่ได้ว่านี่ไงคืนไปแล้ว นะคืนไปแล้วแต่ว่าเนื่องจากไทยไปวิ่งวุ่นอะไรอยู่ตรงนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ฟ้องศาลโลกใหม่เลยให้บังคับใช้แผนที่1:200,000ซะเลยนะคะนี่คือนัยยะสำคัญของคดีนะคะแต่ไม่มีใครพูดถึงนะคะมิหนำซ้ำนะไม่พอใจไปจ่ายนักวิชาการ 7.1 ล้านนะที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดเดี๋ยวนี้มันไม่ 7.1 ล้านแล้วนะคะเพราะเรื่องมันไม่ได้อยู่แค่นั้นมันยืดยาวจนวันสุดท้ายวันที่ 1 มิถุนายนไม่งั้นไปป๋อหลออยู่ที่ศรีสะเกษ
อืม
ใช่ไหมคะจนเนี่ยค่ะพี่น้องเราเนี่ยนะพี่น้องเราทั้งหลายเนี่ยค่ะเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยนะคะ นะวิ่งไป นะวิ่งไปล้อม วิ่งไป ตะโกนอยู่หน้าหอประชุมว่าไอ้พวกขายชาติไอ้พวกขายชาติ นะคะจนกระทั่งในห้องประชุมต้องยอมให้ประชาชนลุกขึ้นมาพูด นะประชาพิจารณ์ครั้งนั้นนะก็ไม่ได้สำเร็จตามแผนสูงสุดของตัวนะคะ นะ เนี่ยยังพูดมา คร่าวๆอย่างเงี้ยนะทำให้เห็นนะคะว่ามันเท่ากับว่าเมื่อรัฐบาลกัมพูชาเมื่อปี 05 ฟ้องศาลโลกยังไงนะคดีเก่านะมันจบสิ้นไปแล้วแต่มันกลายเป็นว่าไอ้รัฐบาลไทยใหม่เนี่ย นะซึ่งปรากฏตั้งแต่ปี 43 เป็นต้นมาเนี่ยนะคะแล้วมาปรากฏชัด ตอนจอยคอมมิเตปี 51 คุณนพดล มีเรื่องเปิดเลยคือปี 43 มาไม่เปิดค่ะอุบเงียบ นะฮะอาจจะเป็นลักษณะของพรรคการเมืองแต่ละพรรคแต่ปี 51 สมัยคุณสมัครใช่ไหมคะ ซึ่งมี เนี่ยคุณนพดลปัทมะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะแกก็ลุกขึ้นมาห้ามทั้งทหารห้ามทั้งตำรวจหมดเลยหยุดชัดอัพหุบปากไม่ให้สัมภาษณ์ ตรงเท่านั้นที่จะเป็นคนให้สัมภาษณ์ได้ นะคะ ความมันก็แตกออกมานะคะนะจะเป็นจอยคอมมิเตปี 51 หรือจะเป็นร่างข้อตกลงชั่วคราวนะคะซึ่งเสมือนกับเป็นการ ไม่รู้ว่าดินแดนของฉันเขตแดนฉันอยู่ตรงไหนนะก็ไปเอาไอ้ JBC มานะซึ่งเป็นกลไกชนิดหนึ่งนะในจริงๆเป็นสิ่งที่ดี JBC ประชาพิจารณ์เป็นสิ่งที่ดีหมดนะแต่เอามาใช้ผิดหมดเลยเอามาใช้จนประชาชนไม่ได้ไว้วางใจอะไรนะคะ ก็เนี่ยค่ะทำเสมือนเป็นการยกดินแดนให้เขาภายใต้ความอึมครึมว่ามันยังอยู่ในกระบวนการของการ จัดทำเขตแดนอยู่นะ นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะมันแสดงให้เห็นนะคะว่า สมัย 05 เขาฟ้องอะไรมาแล้วมันควรจะสิ้นสุดนะแต่สมัยใหม่นะคะ พยายามอวยให้เขา นะคะทำทุกอย่างเลยทำทุกอย่างให้สมกับที่เขาฟ้องเลย นะคะแล้วถึงเมื่อกี้นี้ขอ เสริมนิดนึงนะคะตรงที่ท่านบอกว่า ทำไมที่มีการปะทะกัน นะคะมีการปะทะกัน คำร้องของกัมพูชาเนี่ย นะเวลาที่ เราไปเสิร์ชในเราไปค้นข้อมูลนะคะของศาลโลกจะเห็นว่ามันมีคล้ายๆเป็นข้อมูลออกมาว่าเป็นคำฟ้องเมื่อวันที่ 28 เมษายนนะแต่ยังมีตัวที่เป็นคำฟ้องจริงๆเนี่ยนะคะที่พอเราดาวน์โหลดออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นวันที่ 20 เมษายนนะคะ ลงลายมือชื่อโดยฮอนำฮงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศผู้แทนราชอาณาจักร ลงนามเมื่อวันที่ 20 เมษายนแต่สงครามหรือการปะทะกันชายแดนมันเกิด 22 เมษายนและ 26 เมษายนแต่ในรายงานนี้
อืม หลังจากนั้น
รายงานนี้ฮอนำฮงเนี่ยต้องตาทิพย์ค่ะ นะรู้ไปหมดเลย นะถึงเอาไปเขียนอยู่ในคำฟ้อง ทั้งหมดนี้ยังไม่เห็นกระทรวงต่างประเทศหรือนักกฎหมายระหว่างประเทศฝ่ายรัฐบาลเนี่ยที่จะลุกขึ้นมาพูดอะไรเลย นะคะแต่สิ่งเหล่านี้เป็นข้อสังเกตของเรานะที่จะบอกว่า ไม่ว่าจะรัฐบาลกัมพูชาหรือรัฐบาลไทย ฉ้อฉลค่ะปล้นชาติไปศาลแบบมือไม่สะอาด นะคะเพราะฉะนั้นเราถึงเอาสิ่งเหล่านี้ไปยังขอใช้คำว่าตัดฟ้องอย่างที่ท่านอาจารย์สมปองบอกนะนำไปตัดฟ้องที่กลุ่มเล็กเมื่อวันที่12ค่ะ นะ
เป็นข้อมูลทางวิชาการนะครับยืนยันว่า ถูกต้องชัดเจนนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับให้พี่น้องเราได้นำไปค้นคว้าต่อทีนี้ผมอยากก็ ผมเอาใจช่วยอาจารย์สุดๆเลยนะเรื่องนี้ ผมเอาใจช่วย ครับผมเองก็
คือ ยังขอพูดอย่างนี้อีกนิดได้ไหมคะ ยังตอนเนี้ย ยังหลังจากที่ ยังได้ รายชื่อมา 400,000 กว่าชื่อเป็นความร่วมมือร่วมใจนะฮะแต่ยังอยากได้มากกว่านี้อีกอยากให้รู้ทั้งแผ่นดิน นะฮะอยากให้เรื่องนี้รู้ทั้งแผ่นดิน แล้วก็ส่วนหนึ่งนะของ 460,000 รายชื่อที่ส่งมาเป็นพี่น้องตามชายแดนค่ะ เป็นพี่น้องนะฮะ เป็นพี่น้องที่ ซึ่งได้รู้จักบางคนนะคะ อยู่ในกลุ่ม 66/23 ค่ะ ยังมีความภูมิใจมากนะเพราะว่าการต่อสู้นี้ไม่ใช่สู้แค่ในเมือง ไม่ใช่สู้ ไอ้ใครก็ไม่รู้ 2-3 คนไปป่วน วิถีชีวิตของชาวบ้านเขาตามที่ไอ้นักวิชาการ 7.1 มันพูดไม่ใช่ค่ะคนที่เดือดร้อนอย่างแท้จริงคือคนที่อยู่ตามชายแดน ปะทะกันท่านเห็นไหมคะ มียาที่ไหนเหรอ ต้องสร้างหลุมหลบภัย
ใช่ไม่เคยมี
มีที่ไหนคะแล้วใครเดือดร้อน ยิงใส่โรงเรียนยิงคือยิงไปในที่ชุมชนทั้งหมด นะแต่ว่าฟ้องวันที่20เรื่องมันเกิดวันที่22คิดเอาเองก็แล้วกันค่ะ
อัศจรรย์นะอัศจรรย์ ทีนี้มันเกี่ยวพันอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นเรื่องที่อย่างที่ท่านอาจารย์สมปองว่าไว้ เพื่อนบ้านเรามันนิสัยเกเรเกตุงเนี่ยเราก็ใจดีเป็นพ่อพระก็จะต้องเดือดร้อนหน่อยลำบากหน่อย มันจะเกี่ยวโยงกับถ้าหากว่า แผนที่1:200,000เนี่ยมันไม่ทราบยอมรับเรื่องอะไรไม่ทราบถ้ามันเป็นเรื่องขึ้นมานะครับมันจะทำให้เราต้องสูญเสียที่ดิน 1.8 ล้านไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เรายอมไม่ได้ครับเพราะ
ไม่ยอมอาจารย์ไม่ยอมอยู่แล้วครับเรื่องนี้
รู้อยู่แล้วว่าผิด
ทีนี้ มันจะทำให้หลัก73ขยับครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะสูญเสียพื้นที่ในทะเลไปอีกมหาศาลเนี่ยตรงนี้ไม่ทราบว่าได้รณรงค์ยังไงบ้างครับ
ก็ คือจริงๆเนี่ยการเปิดตัวของภาคประชาชนเนี่ยนะคะเปิดตัวมาเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 51 ผมจำแม่นเลยเปิดตัวในนามของภาคีเครือข่ายผู้ติดตามสถานการณ์ปราสาทและมีเขาด้วยค่ะอาจารย์พระวิหารเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของปราสาทละมันเป็นเรื่องเขาที่มีพื้นที่อีก
เราจะเอาเขาอีก ที่เรายอมไม่ได้
ค่ะนะคะก็มีท่านอาจารย์สมปองท่านก็มาเป็นกรุณานะคะมาร่าง ท่านช่วย ประชาชนมาตั้งแต่แรกเลยนะคะในการแร่งร่างคำแถลงหรือให้ข้อมูลอะไรต่างๆนะคะก็ได้คือ ท่านสู้มาตั้งแต่ปี 05 แล้วเรื่องนี้ นะคะแล้วมันก็เป็นเรื่องเดิมๆเลยนะนี่ถือว่าจริงๆแล้วบ้านเมืองเราเนี่ยนะคะยังมีคุณพระคุ้มครองนะคะที่ยังมีท่านอาจารย์อยู่นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจมาตลอดเลยนะ การเปิดตอนนั้นเนี่ยเราตั้งข้อสมมติฐานไว้เลยค่ะคือเรามองเห็นเลยเป็นการ เปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงอาณาเขตหรือเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนทั้งทางบกและทางทะเล เพื่อ แลกกับผลประโยชน์ ในทะเล แล้วในที่สุด นะคะก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะอย่างเช่นกลุ่มเมื่อเช้านี้ท่านวิทยากรเมื่อเช้านี้นะคะท่านเป็นกลุ่มที่ศึกษาค้นคว้าเรื่องพลังงานก็มีข้อมูลซึ่ง4 ปีมาจากปี 51 มาถึงปัจจุบันเห็นไหมคะข้อมูลมันสอดคล้องกันนะคะว่าจริงๆแล้วประเทศไทย มีน้ำมัน มหาศาล
แล้ว
นะคะ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเรามีน้ำมันมากมีน้ำมันดี นะคะ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่มาผสมผสานกันมันเป็นข้อมูลที่มาเชื่อมกันทำให้เห็นนะคะว่าความสำคัญของ อ่าวไทยนะเป็นอย่างไร นะ ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ดูท่าทางอาจารย์ตากตามมาคงจะเหนื่อยมากพวกเราขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์อีกครั้งหนึ่ง ไม่ทราบว่าพี่น้องเราเนี่ยมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ เพื่อมาร่วมกันคิดร่วมกันแก้ปัญหาหาทางออกให้สังคม ไม่ทราบว่ามีใครที่อยู่ทาง เขตแดนไทยกัมพูชาบ้าง มีใช่ไหมครับมีกี่คนครับ2 คนนะครับใจเย็นครับเดี๋ยวผมจะให้ได้คุยสักนิดหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่จริง ผมก็เหนื่อยแทนอาจารย์ผมก็เลยจะพลอยเหนื่อยไปด้วยวันนี้
อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย
จะมีขออนุญาตนะคะ
ครับ
พอดีมีภาคประชาชนของเราค่ะนะคะได้พยายามพอรู้ว่าจะมาเป็นวิทยากรวันนี้เนี่ยภาคประชาชนนะคะน่ารักมากเลย ก็ได้รวบรวมค่ะรวบรวม ตั้งแต่ คือกิจกรรมที่เราไปศาลโลก เราไปถึงเฮกเนี่ยเขาทำมาเกือบ3 นาทีนะคะแล้วก็ กิจกรรมของภาคประชาชนที่ต่อสู้เรื่องนี้ก็3 นาทีเหมือนกันถ้าหากว่ามีเวลานะคะ
เอาตอนนี้เลยไหมครับอาจารย์จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราว่า
ก็
นะครับอาจารย์ไปตัดฟ้องแล้วนะครับอาจารย์วัลวิภากับ ทีมงานไปตัดฟ้อง
ซึ่งตรงนี้ยังขอเรียนอย่างนี้เลยนะคะว่านี่ประชาชนต้องกล้าค่ะวันนี้เนี่ยเรียนทราบว่าเป็นกลุ่มผู้นำสื่อภาพมานะคะฉันอยากจะให้กำลังใจทุกคนค่ะถ้าหากว่าเรามั่นใจในสิ่งที่เราจะทำว่าอันนี้ทำเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะนะคะเรามีความกล้านะเราเดินหน้าไปเลยค่ะนะศาลโลกใครคิดบ้างว่าภาคประชาชนเนี่ยจะไปนะคะเราไปแล้วเขารับค่ะ
เขารับใช่ไหม
เขารับค่ะทั้งที่เราไปตัดฟ้องเขาเราไม่ยอมรับอำนาจศาลนะคะแต่ด้วยความที่มาตรฐานของความเป็นประชาธิปไตยนะคะคู่ปฏิปักษ์เนี่ยเขาไม่ถือว่าเป็นศัตรูค่ะ อันนี้สำคัญนะคะเขาได้รับ สถานภาพ นะบทบาทนะและสิทธิซึ่งเราเห็นนะคะว่า สิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองมันเขียนอยู่แต่ในหนังสือ นะคะ วันนี้มันมีจริงค่ะ นะเพราะว่าและอันนี้เป็นบันไดขั้นแรกนะคะเพราะไปแล้ว สถานภาพบทบาทสิทธินะไม่มีความหมายอีกแล้วคือไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าเขารับหนังสือรับความคิดเห็นและ รับประชาชนนะคะ 460,000 เสียงไปตัดฟ้อง
ตอนที่เดินทางไปตัดฟ้องที่ศาลโลกนายกปูส่งเลขาไปส่งท่านใช่ไหมครับ ส่งอาจารย์ไว้พาแก้ข่าวได้นะครับเรื่องนี้เรื่องจริงไหมผมไม่ทราบ มีไหมครับมีคนไปส่งไหมครับรัฐบาล
ก็ มีตำรวจเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าถูกพี่น้องเราอยู่เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่หมัดเลย เพราะว่าพี่น้องเราเนี่ยนะคะมีคุณก๊อฟมีนะคะมีคุณแหล่น แล้วก็มี น้องทัพทิมนะคะอีกหลายท่านเลยเอาไอ้แค่ค่ะเอาไปแจกค่ะ เอา ที่ คำร้อง หมดหรือยังคะ อันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะค่ะค่ะอันโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ก็พี่น้องเรานะคะพี่น้องเรา อย่างน้องทัพทิมเนี่ยอายุเพิ่งจะ20เองนะแต่ว่าน้องทัพทิม หรือตะวันภพเนี่ยนะคะ คือติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะคะแล้วก็เข้าไปพูดกับตำรวจไปอธิบายให้ตำรวจฟังนะตำรวจไปมากันใหญ่เลยค่ะแล้วก็มาขอเอกสารกันใหญ่เลย
เขาไม่ได้มาส่งใช่ไหมครับเข้ามา
นะคะ ค่ะเขา
ไม่ได้มาส่งนะครับ
มาตามหน้าที่ค่ะ
มาตามที่ มาส่ง ท่านอาจารย์สมปองครับดูจากทิศทางแล้วเนี่ยขึ้นศาลโลกซึ่งไม่มีความแน่นอนเลยเนี่ย เราจะมีความแน่นอนอะไรให้กับพี่น้องเราได้บ้างไหมครับอาจารย์ ว่ามันทิศทางมันจะไปทางไหน
ก็ผมก็คิดว่าที่ทาง ฝ่ายประชาชนได้ ออกหน้าออกตา ขึ้นหน้ากว่าฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลยังไม่ได้แม้แต่เสนอให้ตัดฟ้องทั้งที่รัฐบาลมีสิทธิเต็มที่ตามธรรมนูญศาลยังไม่กล้าที่จะ ไม่รู้เขากลัวอะไรผมก็ไม่เข้าใจ นะเพราะว่า ทุกๆคดีก็ตัดฟ้องกันทั้งนั้นแหละ เพื่อให้ศาลจะได้มีโอกาสพิจารณาว่าจริงๆแล้วศาลมีอำนาจหรือเปล่าเนี่ยอำนาจของศาลเนี่ยอยู่แค่ไหน เพราะว่าในเรื่องคดีนี้จะตีความเนี่ย ศาลนี่เสียสติหรือเปล่าว่า คดีเขาสิ้นสุดไปตั้ง50 ปีแล้วใช้มาแล้วโดยไม่มีปัญหาอะไรแล้วจะต้องมาตีความไปหาอะไร กัมพูชาไปฟ้องอีกทำไม ฟ้องทำไมเป็นคดีเก่าหรือคดีใหม่กันแน่ถ้าคดีใหม่ก็ไม่มีอำนาจอยู่แล้วนะ ถ้าคดีเก่ามันเก่ายังไง มันไม่ได้เก่าแล้ว มันไม่มีอะไรซ้ำซาก ถ้าซ้ำซากเขารู้กันหมดทุกอย่างแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้ามีปัญหาก็ต้องโต้แย้งทะเลาะกันตั้งแต่แรกแล้ว ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยครับตอนผมจำได้ตอนที่ คดีมาถึงคำพิพากษามาถึงเราก็ปฏิบัติตามแล้วก็ส่งคนไป กั้นรั้วไว้ก็ไม่เห็นมีใครมา เจ้าศรีอนุเองก็ ท่าน Princess โมนิกก็ปีนขึ้นมาทางบันไดหักไม่ได้ขึ้นมาทางอื่นปีนมาขึ้นมากับตายก่อนจะถึงเขาก็เราก็ปล่อยให้เข้ามาได้ เราปล่อยให้เข้ามาไม่ใช่ว่าเราหวงห้ามเพราะเราถือว่าอ๋อศาลเขาบอกให้เข้ามาได้เราก็ให้เข้ามาก็เท่านั้นเองทหารเราก็ถอยออกไปเราถอยออกไปจากบริเวณปราสาทไม่เดี๋ยวนี้จะมาขยายความว่า vicinity ใกล้เคียงมันอยู่ใกล้เคียงแค่ไหนล่ะ ศรีสะเกษแล้วใกล้เคียงหรืออะไรมันจะไปคนเรื่องกันใหญ่นะครับมันจะมีเรื่องใหญ่เพราะนั้นผมว่าดีแล้วที่ทางฝ่ายประชาชนได้เพื่อตัดไฟต้นลมไม่ให้ศาลนี่บ้าไปตามกัมพูชานะครับผมคิดว่าจะต้องระงับไอ้ความเสียสติของศาลซะบ้างผมก็เคยไปพูดแล้วที่ในสมัชชาสหประชาชาติแล้วก็ติ ศาลว่าที่ตัดสินมานี่ไม่ได้สอดคล้องกับความตกลงฉบับใดเลยไม่ได้สอดคล้องกับสนธิสัญญาเลยและไม่ได้สอดคล้องกับความยุติธรรมระหว่างประเทศเลยแม้แต่น้อยนี่ผมก็พูดไปแล้วเลยในที่ประชุมใหญ่แล้วก็อยู่ในเรคคอร์ดไม่มีใครโต้แย้งเลยแม้แต่คนเดียวครับ
อาจารย์ครับนิดหนึ่งว่า ในสภาพที่อาจารย์คลุกคลีกับศาลโลกมาจนรู้ว่าไม่แน่นอนเนี่ย กรณีที่หม่อมหลวงวัลวิภาเอารายชื่อไปเสนอ เขาจะฟังเสียงคนเล็กคนน้อยแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของศาลโลกครับ ซึ่งผมยังนึกไม่ถึงเลยนะ ว่าจะมีคนไทยนี่กล้าหาญชาญชัยถึงขนาดนี้ไม่ใช่คนเดียวนะครับเอารายชื่อไปตั้ง400,000นี่มากที่สุดในโลกแล้วเขาไม่มีใครก็ทำกันอย่างนั้นแต่ว่าเรากล้าทำเราทำจริงนี่ศาลโลกยังไงก็ต้องคิดบ้างเพราะเขาก็มีหัวใจเหมือนกันเขาเป็นคนเหมือนกันนะบางคนอย่างญี่ปุ่นนี่ก็เป็นรุ่นน้องผมตอนที่เป็นประธานศาลโลกโอวาดา ก็มาแทนโอดาเขาชื่อเขาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อีกหน่อยโอวาดาไปก็คงโอดาวาร่ามาแทน ไม่มีชื่อ ประหลาดประหลาด ครับ
ครับอาจารย์ครับทราบข่าวจากว่าพี่น้องกลุ่มสลอนชมรายการนี้อยู่อาจารย์ส่งเสียงหน่อยครับ
ค่ะ ทั้งก่อนไปเนี่ยนะคะ คือพี่น้องกลุ่มสลอนซึ่งรับ ทำยังไงดีตลอดเวลามานะคะขอเรียนว่าสมัยที่ ส่วนใหญ่นะคะพวกเราที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะพี่น้องที่ยังเป็นกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาตินะคะ ที่อยู่กับสันติอโศกนะคะ เรา ไม่ได้เห็นรัฐสภาต้องพูดอย่างนี้เลย ว่าจะคำตอบไม่ได้อยู่รัฐสภาแล้วนะคะเราพูดกันอย่างนี้คำตอบไม่อยู่รัฐสภานะคำตอบอยู่ที่ข้างถนน นะเราพูดกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะเรามีความพยายามค่ะเราบอกเราเดินออกนอกประเทศเลยนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่การรวมกัน เป็นคนไทยหัวใจรักชาติตอนนั้นน่ะนะคะเราช่วยกันค่ะ เราช่วยกันออกเงินนะคะให้ทนาย นะมาทำหนังสือยื่นไปที่องค์การระหว่างประเทศต่างๆคือเราทำมาตั้งแต่แรกแล้ว นะคะเราทำมาตั้งแต่ปี 52-53 นะคะ แล้วก็จนในที่สุดนะคะจนในที่สุดเนี่ย พูดในปีนี้นะคะ เมื่อวันที่ 10 มกรานะคะคือพอเรารู้ว่ารัฐบาลจะเดินเรื่องของการไปศาลโลกเราก็มองค่ะว่าจริงๆแล้วศาลโลกเนี่ยศาลโลกมันมีอำนาจเหรอคือนอกจากอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าเราไม่ได้เป็นภาคีหรือเป็นสมาชิกของศาลโลกแล้วเนี่ยนะคะ ก็มันก็น่าสงสัยอีกว่าอำนาจแบบนี้เนี่ยมันจะอยู่เป็นอำนาจของศาลโลกเหรอมันไม่ใช่ขององค์การระหว่างประเทศอื่นเหรอเช่นนะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะหรืออะไรๆต่างๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อต้นปีเลยค่ะ เราก็เดินไปที่ UN ซึ่งเป็นพ่อเลยนะถ้าอาจารย์มอมจะบอกว่าศาลโลกหรือ UNSC หรืออะไรเนี่ยนะเป็นลูกศาลโลกเป็นน้อง UNSC เป็นพี่ไอ้ UN นี่ต้องเป็นพ่อนะเราก็ไปหาพ่อเลยหาพ่อเขานะคะไม่ใช่พ่อเรา เราบอกว่า เอาหนังสือไปยื่นบอกเราไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกไปแจ้งเลยค่ะตั้งแต่ต้นปีนะคะ พอหลังจากนั้น อีก2 เดือน8 มีนานะคะเราหอบหลักฐานและข้อมูลของภาคประชาชนทั้งหมดเลยหนังสือทุกเล่มที่อาจารย์หม่อมทำ นะคะหนังสือ บันทึกภาคประชาชนซึ่งเล่มนั้นเนี่ยนะทำมาเพื่อที่จะเป็นหลักฐานค่ะ นะหลักฐานของการที่ประชาชนมีความเห็นอีกแบบหนึ่งซึ่งต่างจากรัฐบาลนะคะ แล้วก็หนังสือเรื่องปล้นขุมทรัพย์ ที่ให้เห็นว่าสาเหตุจูงใจจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็คือเรื่องน้ำมันนี่แหละนะแล้วก็ยังมีหลักฐานอีกต่างๆนานาแม้แต่เรื่องของพื้นที่ทับซ้อนในทะเลอะไรต่ออะไรนะคะที่เป็นวิชาการทั้งหลาย เราเอาหอบหลักฐานและข้อมูลของภาคประชาชนไปหา UN เมื่อวันที่8 มีนานะคะให้เขารับไปนะเขาก็รับไปแล้วนะพอหลังจากนั้นมาอีก2 เดือน 3 เดือนนะวันที่8 มิถุนาคือเราเล็งแล้วว่ากระทรวงต่างประเทศจะเล่นอะไรกระทรวงต่างประเทศเล่นจริงๆคือวันที่1 มิถุนายนนะคะไปประชาพิจารณ์ออกทัพหลวงเลยค่ะเอานักวิชาการ 7.1 นะคะเอาผู้อำนวยการกองเขตแดนซึ่งเป็นคนทำเรื่องนี้นี่แหละ อาจารย์หม่อมอยากจะฝากพี่น้องที่เชียงรายด้วย เรื่องนี้เรื่องเดียวกันค่ะพี่น้องชายแดนไทยลาวนะคะวันนี้ท่านยังไม่รู้เลยท่านยังไม่ได้ลุกขึ้นคือเวลา เดิมเนี่ยท่านลุกขึ้นมาประท้วงหลักเขตที่1นะที่ขึ้นจากน้ำมาขึ้นบกขึ้นแม่น้ำโขงนะตรงเทือกเขาหลวงพระบาง นะแล้วเรื่องก็เงียบไปค่ะเพราะว่าเขาหยุด ท่านจะไม่รู้ตัวเลยถ้าศาลโลกตัดสินปั๊บให้ใช้บังคับใช้แผนที่1:200,000 เพราะมันเป็นสนธิสัญญาฉบับเดียวกัน นะคะ วันนี้อยากจะปลุกท่านค่ะ นะคะว่า พี่น้องเขตแดนไทยกัมพูชากับพี่น้องเขตแดนไทยลาวนะคะ จุดที่ขึ้นบกอยู่ในสภาพเดียวกัน นะถ้าจะต้องถูกบังคับใช้แผนที่1:200,000 เพราะฉะนั้นวันนี้ลุกขึ้นมารวมกับพวกเราเถอะค่ะ นะอาจารย์หมอก็เล็งค่ะว่าจากวันที่1 มิถุนายนนะคะที่ กระทรวงการต่างประเทศแล้วก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ซึ่งมีคุณหมอนิรันดร์ พิทักษ์วัชระเนี่ยนะคะเป็นประธานลูกน้องตัวเองถูกจับอยู่เขมรไม่เคยไปเลยค่ะ คุณวีระถูกจับอยู่เขมรหมอนิรันดร์ไม่เคยโผล่หน้าไปเขมรแม้แต่นิดเดียว แต่วันนี้หมอนิรันดร์ลุกขึ้นมานะจับมือกับกระทรวงต่างประเทศและ นักวิชาการ 7.1 นะคะคุณทำอะไรคะ นะคะคุณทำอะไรอยู่นะ แต่จากวันที่1วันนั้นนะคะแล้วก็เรารู้ว่าเราจะต้องไปศาลโลกคืนวันที่11ไปถึงวันที่12ทีนั้น นะในวันที่8มิถุนายนนะคะ เราก็นำหนังสือ นะสำเนาหนังสือที่จะไปถึงศาลโลกเนี่ยค่ะนะไปหา UN พร้อมกับหนังสือถึงองค์กรระหว่างประเทศ อีกหลายองค์กรนะคะที่จะเกี่ยวข้องกัน เราไปฟ้องพ่อเขาค่ะนะไปฟ้องพ่อเขาหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์หม่อมถึงบอกนี่ไงคะ ความพยายามนะเมื่อกี้ที่เรียนไว้ว่าถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรถูกต้อง เราทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเราทำเพื่อประเทศชาติเรามีความกล้าค่ะ นะกล้าเดินออกมาเลย นะคะเดินออกมาทั้งที่เราไม่รู้ว่าทั้งพ่อทั้งพี่ทั้งลูกมันจะว่ายังไงแต่เราไปทุกที่แล้วเราใช้เหตุผลเราใช้ความพยายามของเราให้เห็นว่า นี่นะ เราเดือดร้อนกันยังไงนะคะ เหตุผลตรงนี้ค่ะมันเป็นมาตรฐานสากลที่เขาจะรับนะคะในที่สุดนะเพราะฉะนั้นจากการทำงานแบบนี้มาจนถึงวันที่12ศาลโลกถึงยอมรับภาคประชาชนและอย่างที่ท่านอาจารย์สมปองท่านกรุณา อาจารย์ถือว่าเป็นคำชมนะคะที่บอกว่ามันไม่เคยมีเลยในประวัติศาสตร์ศาลโลกต้องกราบขอบพระคุณที่อาจารย์พูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะอาจารย์หม่อมอยากจะให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นค่ะ นะเชื่อมั่นในการทำงานแล้วเดินไปด้วยกันนะเราจะต้องมีคนที่รู้เรื่องนี้มากกว่านี้มาร่วมกันทั้งหมดค่ะนะอาจารย์หม่อมมองอย่างนี้ค่ะขอ นะที่เมื่อกี้ท่านถามบอกว่ารัฐบาลกลัวอะไร นะคะที่ ก็อยากจะ ตอบอันนี้สักนิดหนึ่งนะ
เพื่อเสียประโยชน์
คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามองเรื่องของ อู่ตะเภา นะจะมองพยายามเทียบเพราะเรื่องของฐานทัพอู่ตะเภากับเรื่องของปราสาทพระวิหารเป็นเรื่องเดียวกันเปียบเลย มันเป็นเรื่องของ อธิปไตยเหนือดินแดน ถ้าเรามองเรื่องอู่ตะเภาเนี่ยนะคะว่าเป็นเรื่องที่ คุณทักษิณตอนนี้ ไหนจากจะหักมุมกับคุณกสิทธิ์ นะคะเพราะวันหนึ่งคุณกสิทธิ์เนี่ยเคยไปบอก นะไปบอกอเมริกา นะคะบอกว่าจะให้ใช้ฐานทัพตรงเนี้ย นะคะแต่ไม่ให้ทักษิณเข้าประเทศไม่ให้วีซ่า เมื่อวันนั้นผ่านพ้นมาถึงวันนี้ นะ รัฐบาลใหม่นี้บอกว่า จะให้ใช้ อู่ตะเภา แต่ ให้วีซ่าทักษิณ เห็นไหมคะมันเป็นความยอกย้อนชั้นใดชั้นนั้นปราสาทพระวิหารการขึ้นศาลโลกชั้นเดียวกัน คุณอภิสิทธิ์ คุณหอบ หลบหลบซ่อนๆไปขึ้นศาลโลก นะคะรัฐบาลใหม่เข้ามานะรัฐบาลใหม่ไม่ต้องเสียอะไรเลยค่ะ ไม่เสียอะไรเลยเพราะรัฐบาลเก่ามันทำเอาไว้ นะรัฐบาลใหม่เข้ามาสวมต่อ นะฉันไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ถ้ามันจะเกิดศาลโลกพิพากษามาแล้วผิดเสียบ้านเสียเมืองเป็นความผิดของอภิสิทธิ์เป็นความผิดของประชาธิปัตย์แต่สิ่งที่ฉันจะได้คือน้ำมันในทะเลเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ ได้ด้วยหมายความตัวบุคคลด้วย ตัวบุคคลไม่ใช่ประเทศไม่ใช่ประเทศไทยภายใต้การนำของพรรคการเมืองใหม่นี้พรรคการเมืองอันนี้นะคะไม่ใช่แต่เป็นกลุ่มคนกลุ่มทุนนะคะ เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นนะ รัฐบาลไม่ได้กลัวอะไร นะรัฐบาลอยากได้เต็มที่ นะไม่เสียอะไรเลยค่ะ นะมันเป็นเรื่องของการเล่นเกมการเมืองเสียบ้านเสียเมืองไม่เป็นไร นะคะ